ชุ่ม
สีส้ม
อชุน
สี
สี
ส้ม
ชุ่ม
สีส้ม
อาชุมยิง
อ่ะเอาไป
สีส้มใช่ไหม นี่มีสีอะไรอีก
สีฮาเดีย
สีฟ้า
หาขวา
สีฟ้า สี
ขวาสี
สีฟ้า
ขวา
สีฟ้า สีเอาไปสี
สี
ฟ้า
ขวา
สีฟ้า
สีหวา
สีฟ้า อ่ะ เอาออกมาดิ เดี๋ยวนี่ อันนี้สีอะไร
สีฮาเดีย
สี
สีหา
เทา
เขียว
สีเทา
ไฟเขียว
สีเทา
เขียว
สีเทา สีเทาพูดก่อน ไม่
เขียว
สีเทา
เขียว
สี
สี
เทา
เขียว
อ่ะ เอาไว้ สี
สี
เหลือง
ยืน
สีเหลือง สีก่อนแล้ว เอาพูดก่อน สี
สี
เหลือง สีเหลือง สี
สี
น้ำ
น้ำ
เงิน
นน
สีน้ำเงิน
น้ำน้ำ
สี
สี
น้ำ
น้ำ
เงิน
นน
อ่ะ สี
สี
เหลือง
น้ำ
สีเหลือง เอาโอ้ย อ่ะ ขอเล่นด้วย ได้ อ่ะ ข้างไหน ข้างไหน เอาข้างไหน ข้างนี้เหรอ
นี่ นี่